มั่นใจไหมว่าจะให้พี่ชิมเนี่ย แล้วเรามาฝึกวิชาชีพผัดไทยนะครับนี่ฮะ เราจะทำน้ำซอสก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
ประกอบด้วยอะไรบ้าง
หอมเจียวครับ
หอมเจียว
ผัดให้เหลืองครับ
ทำให้เหลืองนะ
ครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป
เติมน้ำ
ครับผม
เอาประมาณพอเหมาะ
ใช่ครับ
หอมที่ต้องเยอะไหม
หอมประมาณสองกำมือครับ
สองกำมือหอมแดงเนี่ยนะ
ครับผม
ซอยให้ละเอียด
ซอยให้ละเอียดหน้าที่แล้วใส่น้ำตาลปี๊บครับ
อ้าวแล้วต่อด้วยน้ำตาลปี๊บ
คนให้น้ำตาลปี๊บละลายครับ หลังจากน้ำตาลละลายแล้วก็
ต่อด้วยน้ำมะขามเปียก
ประมาณเจ็ดช้อนครับ
ผัดไทยก็จะมีเปรี้ยวกับหวาน เป็นหลักนะฮะ
หวานหวานออกหวานหวานนำหน่อยครับ
หวานนำนะแล้วต่อด้วย
ครับ ผงปรุงรสครับ
ผงปรุงรส
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนนะฮะ
ครับ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนครับ
หนึ่งช้อน ตัดด้วยเกลือ
ครึ่งช้อน
ช้อนเล็กๆนิดเดียว
ครับ
แล้วก็
แต่งด้วยน้ำตาลทรายครับ
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
ช้อน
ทำไมมีน้ำตาลปี๊บมันต้องน้ำตาลทรายด้วย
ให้น้ำตาลทรายมันตัดหน่อยครับตัดรสชาติของน้ำตาลปี๊บออกหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อน้ำตาลน้ำตาลปี๊บมันจะหวานบาดไป
ครับ
เอาน้ำตาลทรายมาตัดหน่อย
ครับเราตัดด้วยน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อน
น้ำส้มสายชูกลั่นนะ
ครับ
เป็นอันเรียบร้อย
เหลือใส่น้ำพริกเผาแต่งสีครับ
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนครึ่งครับ
ช้อนครึ่งเล็กๆนะ
ครับ
ก็ต้องกะประมาณเอานะ
พอใส่พริกเผาไปแล้วรสชาติก็จะหอม
หอมครับ
อันนี้ก็คือเครื่องไว้ตอนผัดก็จะมีหัวไชโป๊
อ่า หัวไชโป๊ต้องเน้นแบบเค็มแบบหวานหรือ
แบบหวานหน่อยครับแต่ไม่ต้องหวานมากครับ
แบบหวานหน่อย ก็จะซอยเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้กุ้งแห้ง แต่ถ้าไปขายก็ไปเลือกแล้วเลย อยากจะขายแบบกุ้งฝอยแดงๆ
ครับ
อยากจะขายแบบกุ้งมีเนื้อหน่อย
ครับ
ก็เลือกกันแต่ในนี้
อยู่ที่เราเลือกครับ
อันนี้เนี่ยมันต้องมีรสชาติและได้กลิ่นด้วยถูกไหม
ใช่ครับแต่ไม่ถึงกับเค็มมากให้มันมีออกรสเค็มๆนิดนึง
อ่า อ่าอย่าให้เค็มเกินไป
ใช่ครับ
นะครับ
เต้าหู้
เต้าหู้ครับ เต้าหู้เหลือง
เต้าหู้เหลือง
นะหั่นเล็กหั่นใหญ่มันมีผลยังไง
ก็อยู่ที่เราแล้วแต่คนจะหั่นนะครับ
หรือแล้วแต่ชอบ
แล้วแล้วแต่ชอบแล้วแต่ความสวยงามด้วย
อ๋อแล้วแต่ความสวยงามด้วยนะเต้าหู้ขาวไอ้เต้าหู้เหลืองครับ ก้อนทั่วไปนั่นแหละที่ขายทั่วไปนะ
ใช่ครับแล้วก็มาซอย
นอกจากนั้นก็มีถั่วลิสงป่นแน่นอน นะฮะ
ครับ ใบกุ้ยช่าย
ใบกูช่ายนะฮะ นี่ครับขาดไม่ได้ใบกูช่าย
ใบกุ้ยช่ายถั่วงอก
ถั่วงอกและ
แล้วก็เส้น
อันนี้เส้นจันทร์กับ
แล้วก็ไข่
ไข่ ปกติอยู่แล้วนะครับต้องใช้ไข่นะฮะ นอกเหนือจากนั้นผงชูรส
ผงชูรสไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ผงชูรส สูตรไม่ใส่ผงชูรส แต่อร่อยได้เหมือนกัน
ครับ
อ้าวมาเริ่มกันนี่แหละฮะ ที่บอกว่ากระทะใบเดียว สามารถที่จะไปเป็นสตรีทฟู้ดขายได้หลายอย่างนะน้ำมันพืชปกติจะลองเส้นจันทร์ก่อนนะครับที่ว่าเส้นจันทร์เนี่ยมันจะเหนียวนุ่มกว่า
ใช่ครับ
มันอร่อยกว่าอร่อยกว่าเส้นเล็กปกตินะ
ครับ ใส่น้ำใส่น้ำครับ
ใส่เส้นปุ๊บ ใส่น้ำน้ำเปล่าธรรมดา
น้ำเปล่าธรรมดา
เพื่อให้เส้นนุ่มนะครับ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเส้น ต่อด้วย
ใส่เครื่องครับ
ใส่เครื่องนะครับ เต้าหู้ กุ้งแห้ง หัวไชโป๊
ถั่ว
ถั่วลิสง ป่น นะครับ แล้วใส่กุ้ยช่ายเลย
กุ้ยช่าย ครับ
ถั่วงอกเลย
อ๋อครับผม
นี่เรายังไม่ได้ใส่น้ำซอสนะ
ยังครับแล้วใส่น้ำซอส
อ่านี่สูตรของมิตรคือใส่น้ำซอสทีหลัง นี่ฮะ โอ้หอมแล้วอ่ะ หอมแล้วหอมแล้ว
ดังนั้นก็เอาเส้นเข้าไปคลุกกับไข่นะครับ
อ่านี่ฮะ แค่นี้
แค่นี้ครับ
มีกลิ่นกระทะหน่อยๆด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ
นะ คือผัดมันต้องมีกลิ่นกระทะครับเพื่อนๆ มั่นใจไหมว่าจะให้พี่ชิมเนี่ย
มั่นใจครับ
ชัวร์เปล่า
มั่นใจครับ
มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ
ถ้าเกิดไม่อร่อยพี่จะบอกตรงๆแล้วก็ขายออกเลยนะ
ครับ ครับ มั่นใจครับ
มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ
ยังไม่บอกอีกคำหนึ่งก่อน นี่ฮะ อร่อยมาก
ครับ
ต้องกัดมือ ทำขายแล้วสบายเลย นี่นะฮะ เป็นอาชีพหนึ่งซึ่งสามารถที่จะ ถ้าพ้นโทษออกไปแล้วสามารถที่จะไปประกอบอาชีพ เพราะ เสน่ห์ของผัดไทยคืออะไร เสน่ห์ของผัดไทยก็คือว่า เวลาผัดเนี่ย มันจะผัดสด ผัดที่ร้านเลย
ครับ
นะแล้วเวลาผัดเนี่ยกลิ่นมันจะเรียกลูกค้า มันเป็นหนึ่งในอาหารที่กลิ่นเนี่ยทำให้เราอืมผัดไทยคล้ายๆหมูปิ้ง นะอารมณ์ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นอาชีพหนึ่งที่ สามารถที่จะเรียนรู้ในเรือนจำแล้วออกไปประกอบอาชีพได้